สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมทำคลิปวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาปี หกแปด ครับ ซึ่งบ้านผมช่วงนี้ ฝนตก ก่อนหน้านี้ก็มีลมเนาะลมแรงมันเป็นลมหนาว แต่มันยังไม่ได้หนาวจริงๆหรอกนะครับ แต่ลมมันแรง จนทำให้พลาสติกผมเนี่ยกระจุยไปหมดแล้ว พอพลาสติกผมกระจุยไปหมดแล้วเนี่ย จากนั้นช่วงนี้ฝนตก เหมือนพายุเข้า ผมไม่ได้เช็คพยากรณ์อากาศมานานแล้ว น่าจะเหมือนพายุเข้าครับ ทีนี้เราจะกังวลว่า ถ้าไม่มีพลาสติกแล้ว พายุเข้าช่วงปลายฤดูหนาวเอ้ยปลายฤดูฝนแบบเนี้ย มันจะเป็นราใบจุดไหม หรือมันจะมีผลข้างเคียงอะไรกับผักสลัดเราหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องแล้วก็มาดูครับว่า ฝนช่วงเนี้ย มันน่ากลัวไหมมันโหดร้ายไหมอ่ะมาดูครับ อ่ะข้าวบ้านผมก็ล้มตามระเบียบครับ <laughs> อ่ะดูโรงนี้แล้วกันไม่ต้องไปไกล โรงนี้เป็นโรงที่ประหลาดที่สุดคือผมปลูก สามรุ่นครับ รุ่นหนึ่ง รุ่นสองรุ่นสามปลูกสามรุ่น <laughs> เก็บอันไหนอ่อนก่อนก็ปลูกต่อเลย ซึ่งแปลกประหลาดมาก อันนี้มาดูครับ ฝนตกช่วงปลายฤดูฝน อืมอันตรายขนาดไหน หลายคนกลัวครับราใบจุด ต้องบอกก่อนนะครับเพื่อนๆผมไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมมาสองปีแต่ปีนี้ผมใช้ ซึ่ง ช่วงเนี้ยเพื่อนๆอาจจะกลัวราใบจุดแต่ผมผมบอกผมผมไม่กังวลเลย เพราะอะไรผมไม่กังวล ตรงนี้พื้นที่แต่ละคนต่างกันนะอ่ะฟังของผมแล้วก็ไปปรับใช้เอาแล้วกัน ที่ผมไม่กังวลเรื่องราใบจุดก็เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกก็จริง แต่ บ้านผมมีลมครับ ราใบจุดจะเกิดขึ้นก็คือก็คือความชื้นสะสม มันชื้นมัน เอ่อไม่มีลมมันอับแล้วฝนตลอดเวลาคือฝนเปล่าๆล้วนๆชื้นนานๆอ่ะเป็นราใบจุดแน่นอนแต่ช่วงนี้ ฝนตก แต่มีลมครับพอมันมีลมถึงฝนตกก็ช่างมันก็จะแห้งเร็วพอมันแห้งเร็วโอกาสที่จะเป็นราใบจุดก็น้อยมากๆครับสำหรับพื้นที่บ้านผมนะก็เพื่อนๆที่อยู่ใกล้เคียงก็ น่าจะสภาพแวดล้อมใกล้เคียงกันในส่วนตรงนี้ตรงตรงนู้นก็เริ่มใหญ่แล้วครับ ทีนี้ ราใบจุด ถ้าผมบอกไม่กังวลเอาแล้วทีเนี้ยเจอฝนแบบนี้ น้ำมันเกาะที่ผักสลัดเกาะที่ยอดจากนั้นเจอแดด ใบมันจะไหม้ไหมยอดมันจะไหม้ไหมอันนี้อันตรายครับ อันตรายกว่ากว่าราใบจุดเลยแต่ผมมองอย่างนี้ครับช่วงนี้ ฝนตกก็จริงเห็นไหมฮะ น้ำฝน เกาะเต็มใบผักเลยครับ ดูร่างหน่อย โรงนี้เป็นน้ำปุ๋ยเก่าเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้เติม น้ำใหม่เป็นน้ำปุ๋ยเก่าทั้งหมด ทีนี้ ปกติ ถ้าฝนตกหรือเราสเปรย์น้ำมันมีน้ำติดผักแบบเนี้ย ติดแบบเนี้ย จากนั้นเจอแดด มันจะเป็นยอดไหม แต่ฤดูนี้ผมบอกเลยผมไม่กังวลอีกแล้วเอ้าทำไมไม่กังวลอะไรเลยอ่ะ ปกติมันจะเจอกับตัวนี้ก่อน อืมอ่าหลายคนก็ถามว่าทำไมไม่กังวลน่ะ เหมือนเดิมครับเหตุผลเดิมที่ผมไม่กังวล เพราะว่าช่วงนี้ ฝนตกก็จริงแดดออกก็จริงแต่มันมีลม ข้อดีของลมเลยก็คืออย่างเงี้ยเวลามันเปียก เวลามันชื้น มันจะแห้งเร็วยิ่งเป็นลมหนาวแบบเนี้ยมันจะแห้งเร็วมาก พอเขาแห้งเร็ว โอกาสที่จะ มีน้ำค้างอยู่ก็น้อยแล้วที่สำคัญครับช่วงนี้ ช่วงที่ผมทำคลิปแดดไม่แรงครับถึงจะมีแดดมาก็จริงแดดไม่แรงหรอกครับแดดมาเหมือนมาแค่แบบมาทำหน้าที่อ่ะมันไม่ได้แบบมาแบบแรง จัดๆเลยเหมือน ฤดูฝนจริงๆเลยแค่นั้นแหละครับเพราะว่าแดดฤดูหนาวบ้านผมมันเป็นแดดที่แดดไม่แรง แค่นั้นเลย อ่ะทีนี้สรุปให้ฟังครับช่วงนี้ พลาสติกของหลายๆคนอาจจะเป็นสภาพเหมือนผม ซึ่งเขาไม่อยากอยู่กับเราแล้ว แล้วฝนตกมา ดันจะเลยจะพ้นฤดูฝนแล้วก็ไม่พ้นฝนตกมาตอนปลายฝนต้นหนาว ถ้ามีลมแบบนี้ลมพัด ไม่ต้องไปกังวลนะครับราใบจุด มันโอกาสจะลามน้อยเพราะว่ามันมีลมที่มันทำให้ อ่า น้ำเนี่ยมันแห้งได้แล้วก็โอกาสที่จะเป็นผักยอดไหม ก็น้อยเพราะว่า มันมีลม ถึงมีลมก็ช่างครับ ถ้ามันมีแดดมาแดดช่วงเช้าหรือแดดช่วงบ่ายช่วงกลางวันช่วงนี้ ไม่น่ากลัวครับแดดฤดูนี้ไม่แรงไม่ใช่แดดเหมือนแดดหน้าฝน ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ แค่นี้เลยเจอฝนก็เจอไปแต่ถ้าฝนมันหนักจริงๆ สิ่งที่เราต้องดูก็คือถ้าต้นผักเราใหญ่ถ้าต้นไซส์นี้น้ำมันเต็มกล่องช่างมันไซส์นี้น้ำเต็มกล่องช่างมันแต่ถ้าต้นไซส์นี้ ต้องมีช่องว่างอย่างน้อยหนึ่งนิ้วครึ่ง อันนี้มีฝนมามันก็เหลือประมาณหนึ่งนิ้วอืมแต่ผมก็ไม่เอาออกหรอกแค่นี้ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ โรงนี้ก็คือผมผมจะปลูกผักแบบนี้นะ ผมจะปลูกอย่างผมใส่ปุ๋ยเนี่ย ผมใส่แค่ รอบแรก ปุ๋ยชุดชุดแรกผมใส่ปุ๋ยอัตราปกติ พอผมเก็บผักเสร็จผมเติมน้ำเปล่าไปเลย แต่ผมใส่ปุ๋ยแค่กล่องละอย่างละร้อยซีซีแค่นั้น จะปลูกสองครั้งรอบที่สามผมเปลี่ยนเป็นน้ำใหม่เลยเพราะว่า ถ้าสามสี่รอบไปในผักมันจะไม่ค่อยสวยแต่ รอบที่สองเนี่ยผมใส่ปุ๋ยแค่นิดเดียวปุ๋ยที่ผมใช้สี่ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรครับอัตราเต็มมันหนึ่งร้อยหกสิบซีซีเนาะกล่องละอย่างละหนึ่งร้อยหกสิบแต่พอรอบสองผมไม่ได้เทน้ำเก่าออกผมเติมน้ำไปเลย แล้วก็เติมปุ๋ยแค่กล่องละอย่างละร้อยซีซีกรณีจะปลูกได้เลยก็คือมันไม่มีราใบจุดแต่ถ้ามันมีราใบจุดเพื่อนๆต้องเปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนถุงดำล้างถ้วยล้างฝาให้ดีแค่นั้นครับแต่ผมไม่ได้ล้างเลย ฝาก็ไม่ได้ล้างล้างแค่ถ้วยถุงดำไม่ได้เปลี่ยนเพราะเติมน้ำไปเลยดูฮะคราบแมลง เพราะผมเปิดไฟตอนกลางคืนก็ไม่น่ากังวลครับอย่างที่ผมทำคลิปให้ดูแหละช่วงนี้ ฝนมาก็มาไปยกเว้นว่ามันมาหนักจริงๆก็ค่อยเอาน้ำออกอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ